สวัสดีครับวันนี้เรามานำเสนอรถคูโบต้า 3608 DT 1 คันนะครับผม สภาพเดิมๆนะครับ สีสันเดิมๆนะครับผม ตามนี้เลยครับ ไม่มีผุครับ ก็จะมีสี ลอกครับผม ตามสภาพครับเพจเกียร์ control ตัวนี้ แห้งๆครับ นี่เลยเพจเกียร์อยู่ครบครับ ทุกอย่างอยู่ครบครับอันนี้น่าจะโดนเวลายกแขนกลางงัดครับ สีตัวแห้งๆครับผม มาดูรถกันก่อนครับตัวนี้จะมีซินล้อ เอาข้างรั่วครับเดี๋ยวเก็บงานให้ครับผมราคาที่ 250,000 บาทนะครับ ยางเต็มนะครับ นี่ครับมีเวท แถมครับผมมาพร้อมผานสี่นะครับผานสี่กระทู้เรายังไม่ได้ประกอบนะครับ ก็คือตอนมามันจะแยกมานะครับผมแต่ใบไม่เท่ากันนะครับ สองใบนี้จะใหญ่ติดใบรถมันจะน้อยครับอีกสองกระทู้ครับปืนตึงครับผานแน่นครับ แห้งๆนะครับยางเต็มครับหน้าหลัง ใช้งานยาวๆเลยครับใบมีดสลักไม่มีหลวมนะครับ เนื้อตัวแห้งๆครับ นี่ครับ เผาหน้าตึงนะครับ แห้งๆครับเดี๋ยวหมุนกล้องให้ดูเลยครับ นี่ครับ สลัก ใบมีดเยอะๆครับ ไปใช้งานได้เลยครับผม นี่ครับ แห้งๆนะครับผมตามนี้เลย ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ นี่ครับ นี่เลยสีสันยังไม่ได้ขัดครับ ไม่มีตึงไม่มีโยกนะครับผมไอลาทีบด้วย ทีบใบมีดด้วย ล้อลงล้อหน้าตึงทุกอย่างนะครับ นี่ครับ เบรด สองล้อหลังเบรดมาครบครับหลังคาสวยครับ ครับเล่มชุดโอนนะรถปี54เล่มยังไม่ทะเบียนยังไม่ขาดนะครับผม คันนี้ครับ มาพร้อมผานสี่สวยๆครับ ไม่มีผุครับแค่สีมันร่อนเฉยๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์นะครับขึ้นสตาร์ทดิ ติดง่ายครับ เปิดดูเครื่อง ฝั่งนู้น เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์นะครับ เสียงนิ่มๆครับ ก็จะมีกระจังหน้าสีดำนี่แตกครับรอยไปดัน น่าจะกิ่งไม้ตำนะครับ ไฟตาครบไฟเลี้ยวไฟหมากไฟท้ายติดหมดนะครับ เฮ้ยไฟตา เอาแล้วดูเครื่องกันนะ 205,000 บาทนะครับ ได้ดันหน้าผานสี่ ไม่มีไอนะครับ เดินมาหน้า เร่ง เร่งเลย เร่งจบ เอาปิด ไฟตาติดนะครับ ไฟเลี้ยวติด ไฟหมากก็ติดนะครับผม ไฟท้ายติดครับ ไฟหมากติดครับนี่ครับสายมันขาดครับจะต่อให้ เกียร์วิ่งดิ ถีบตัวขึ้น ถีบตัวมันขึ้นเดี๋ยว ถีบตัวมันขึ้นเลย ล้อหน้าตึงนะครับ ไม่ต้องไปทำไมเลยครับ ไปถึงไปใช้งานเลยครับผม ยกหาง ไม่ฉุดรอบเครื่องเครื่องไม่โหลดไม่หนักนะครับ เอาลองยกหางไว้ระดับเครื่อง ดับเครื่อง หางไม่มีตกนะครับ ดูกันก่อนครับ โอเคครับเดี๋ยว ทำคลิปวิ่งให้ดูครับผม ถอยไปเลย ถอยไปแล้ววิ่งวนเลยถอยไป1 2 3 4เลย ไป เฮ้ยเดี๋ยว ถอยไป นิ่มๆนะครับ ก็จะมีหอนเล็กน้อยสไตล์36นะครับผม สไตล์คูโบต้าบ้านเรานะครับผมก็เกียร์จะมีหอนนิดๆ หนึ่ง ไล่ไปเลย ไล่ไปทุกเกียร์เลยถอยไป ไล่มาทุกเกียร์อย่าแรงๆเลย ฮะ ไล่มาทุกเกียร์เลยหยับมาเลย เดี๋ยวไปดันดูเผาหน้า ดันดูเผาหน้าเสาต้นนู้น หักแค่ต้นไฟฟ้าต้นนี้ วางลงถึงพื้น เร่งเลย พอเหม็นไหมเรายาง โอเคนะครับเบอร์โทรติดต่อ 082-874-7250 นะครับช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับ